ข้าราชการพนักงานเงินเดือนคนไหนที่เงินเดือนไม่ถึง 15,000 นะคะอยากออกรถคนเดียววันนี้มาหาเนเน่เลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อย100โลนะคะวันนี้เนเน่อยู่กับ TOYOTA VIOS รถปี 2015 นะคะเครื่องยนต์ 1.5 ตัว J นะจ๊ะได้เป็นรถสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะกระจังหน้านะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะตกแต่งด้วยนี่เลยจ้าโครเมียมนะคะเห็นไหม สวยๆเลยทุกคนคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวเนเน่ล้างทำความสะอาดให้นะบอกเลยว่าสวยนะคะตาไฟเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะบอกเลยว่าใส่ปิ๊งเอาออกไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยมาดูที่ด้านข้างค่ะว่าคันนี้นะคะน่าจับน่าจองยังไงบ้าง ล้อนะคะได้เป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานมีฝาครอบจาก toyota มาให้นะคะส่วนยางเนี่ยเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะนี่เป็นยางเดิมจากลูกค้าเก่าอยู่นะคะด้านข้างไฟเลี้ยวจะมีมาให้อยู่ตรงนี้นะจ๊ะกระจกมองข้างนะคะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำแบบนี้นะจ๊ะคันนี้นอกจากจะได้ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะคะได้ฟิล์มใหม่ไปด้วยค่ะรอบคัน ที่เปิดที่จับรถนะคะตรงนี้นะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะจ๊ะสีขาวสีเดียวกันเลยเปิดให้ดูด้านในสักนิดนึงนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าทุกคน ใครที่ชื่นชอบเบาะผ้านะคะก็คันนี้ได้เลยนะเกียร์นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติขับง่ายขับสบายไม่ต้องเหยียบคลัตช์ให้เมื่อยขานะคะเดี๋ยวเนเน่จะพาไปลงรายละเอียดอีกทีฝั่งนู้นเนาะ ตอนนี้ขออนุญาตพาดูด้านหลังค่ะตรงนี้ในส่วนของผู้โดยสารแอบแกะตรงนี้ไว้ให้เห็นแล้วนะคะจะให้ลูกค้าได้ดูว่าตรงนี้นะคะอันนี้คือรอยอาร์คจากโรงงานนะคะ มีครบทุกจุดสวยมากนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ารถที่เข้ามานะคะสภาพนางฟ้าสวยๆแบบนี้ไม่เคยโดนชนหนักไม่เคยมีการน้ำท่วมมานะคะคันนี้อย่างที่เนเน่บอกว่าน้องคือ Vios นะคะเขาดันโลโก้ขึ้นมาเลยเห็นปะโลโก้แล้วก็รุ่นนะคะเป็นโครเมียมขึ้นมาเลย นี่นะจ๊ะสีรถสวยๆนะคะสีรถสวยๆเลยมาดูที่ด้านในกันอีกสักนิดนึงนะคะเก็บรายละเอียดกันอีกนิดนึงนะคะ นี่เลยใครที่ชอบคันนี้นะคะมาจับมาจองได้เลยนะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะช่องทางการติดต่อนะคะเนเน่ขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ นี่จ้ะ พวงมาลัย power นะคะสำหรับคันนี้นะได้เป็นพวงมาลัย power เลยนะคะ ย้ำให้อีกทีว่าคันนี้นะคะใครที่เงินเดือนไม่ถึง 15,000 บาทอยากออกรถด้วยตัวเองนะคะไม่ใช้คนค้ำไม่ใช้คนกู้ร่วมนะคะคันนี้มาหาเนเน่ได้เลยนะ นี่จ้ะเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยค่ะห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะคันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะคันนี้นะคะใครที่สนใจนะจ๊ะมาจับมาจองได้เลยนะ จองปุ๊บนะเนเน่เปลี่ยนของเหลวภายในเครื่องให้ใหม่นะคะแบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่รวมถึงตัวกรองอากาศก็เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอา ฝากระโปรงลงสักนิดนึงก่อน นี่เลยจ้ะ คันนี้รถเพิ่งมาจริงๆราคายังไม่ทันได้ออกนะคะ เดี๋ยวเนเน่มาเคาะราคาให้ จะคอมเมนต์ไว้ให้ที่ด้านล่างเลย และถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อที่ด้านล่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์หรือ LINE นะคะ รวมไปถึงลูกค้าที่ walk in มาที่หน้าร้านนะคะ แจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อย100โล เพราะวันนี้คันนี้นะคะ เปิดโปรจองแค่ 500 บาท และที่สำคัญวันรับรถได้รับน้ำมันเต็มถังไปพร้อมกับทองคำด้วยค่ะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆ แบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเลือกซื้อรถมือ 2 กับบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ เพราะเรามีรถให้เลือกกว่า 300คันเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรี และส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านทั่วไทย เรามีศูนย์ซ่อมมาตรฐานครบวงจรพร้อมช่างผู้เชี่ยวชาญ รถทุกคันทดลองขับฟรี เปิดให้บริการมากกว่า 40 ปี รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย